สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า ปรมาจารย์เซียนนักวาดภาพ จอมยุทธที่มาร่วมงานเลี้ยงล้วนแต่เป็นคนที่มีฐานะสูงส่งหรือไม่ก็เป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่ง สิ่งที่พวกเขาค่อนข้างสงสัยก็คือด้วยฐานะของฉืออี้ถังทำไมเขาถึงต้องลงมือฆ่าชายชราคนหนึ่งด้วยตนเอง เรื่องที่แปลกประหลาดและก็ผิดปกติมากด้วยแต่แน่นอนว่าก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ดูออก ชายชราที่มีผมครึ่งดำครึ่งขาวคนนี้แม้ว่าร่างกายจะไม่มีปราณเซียนและพลังสมาธิแผ่กระจายออกมาเขาราวกับเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่ทว่าเลือดในร่างกายของเขากลับพุ่งพล่านมาก และมีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมเขาไม่เหมือนกับคนชราธรรมดาเสียเลย เป็นไปได้มากว่าฉืออี้ถังจะมองออกถึงจุดนี้ ดังนั้นจึงลงมือด้วยตนเองเพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง และแม้ว่าชายชราผมครึ่งดำครึ่งขาวคนนี้จะเป็นเพียงคนธรรมดา แต่การที่เขาถูกฉืออี้ถังฆ่าตายมันจะแตกต่างอะไรกับการฆ่ามดตัวหนึ่งหรือ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ทว่าในขณะนั้นเอง ก็มีเงาร่างของคนเงาหนึ่งพุ่งออกมาระหว่างฉืออี้ถังและฉูซือเยี่ยน เงาร่างนั้นปรากฏออกมาพร้อมกับสายฟ้าแลบ เขาชี้นิ้วที่มีสายฟ้าวิ่งอยู่ออกไป จากนั้นก็มีสายฟ้าสีม่วงที่มีขนาดใหญ่สายหนึ่งพุ่งโจมตีไปทางด้านหน้า เปรี้ยง ฉืออี้ถังถอยหลังไปถึงสิบเจ็ดก้าวที่แขนของเขายังคงมีสายฟ้าเส้นเล็กๆวิ่งวนอยู่รอบๆเกิดเสียงดังเปรี้ยๆขึ้น ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ระหว่างฉืออี้ถังและฉูซือเยี่ยนคนนั้นสวมหน้ากากทองมายาอยู่แน่นอนว่านั่นก็คือจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินเก็บพลังสมาธิกลับมาสายฟ้าที่ปลายนิ้วของเขาก็สลายหายไปเขากล่าวมาอย่างเสียดสีว่า รัชทายาทของราชวงศ์ที่แท้ก็เป็นคนที่เกเรและกำเริบเสบสารเช่นนี้เองหรือ ข้าผู้บริสุทธิ์ไปทั่วหรือนี่ก็คือโลกที่อยู่ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิหญิง ตั้งแต่ข้าโตมาก็เพิ่งได้ประจักษ์วันนี้เอง ผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงที่อยู่รอบล้วนมองหน้ากันไปมาไม่มีใครกล้ากล่าวอะไรออกมาพวกเขารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดคิด หนุ่มคนนั้นสามารถต้านทานพลังของฉืออี้ถังที่เป็นถึงหนึ่งในสี่คุณชายของวังเหลียงเซียวเทียน แม้ว่าฉืออี้ถังจะไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดแต่ก็เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายมาก คนคนนี้ใช้เพียงพลังสมาธิก็สามารถสร้างสายฟ้าได้ อานุภาพที่โจมตีออกไปเมื่อกี้อย่างน้อยก็สามารถเทียบกับครึ่งเซียนที่มีพลังสมาธิระดับ สี่สิบเจ็ด ได้เลย และก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้ใช้พลังทั้งหมด แม้ว่าจางลั่วเฉินจะสวมหน้ากากทองมายาอยู่แต่คนเหล่านั้นก็สามารถดูออกว่าอายุของเขาเป็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้น บนเกวียนที่ลากด้วยราชาอินทรีปีกทองคันหนึ่งสายตาของว่านฮวาอี้จ้องมองจางลั่วเฉิน แล้วปากเล็กๆของนางก็เผยรอยยิ้มที่เสมือนเป็นของล้ำค่าออกมา เป็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งแต่กลับมีพลังสมาธิที่แข็งแกร่ง ชายหนุ่มคนนี้จะต้องไม่ใช่ผู้ไร้ชื่อเสียงอย่างแน่นอนฉืออี้ถังก่อเรื่องวุ่นวายที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ขึ้นมาแล้ว ว่านฮวาอี้ไม่ได้เข้าไปห้ามการต่อสู้ระหว่างฉืออี้ถังและจางลั่วเฉิน แต่นางกลับมองดูอย่างนึกสนุกขณะเดียวกันนางก็มีความสงสัยว่าชายหนุ่มที่สวมหน้ากากทองมายาคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกัน ฉืออี้ถังมีสีหน้าเย็นเฉียบ วันนี้ประมุขเซียนแห่งตระกูลชัยจะประกาศที่อยู่ของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตที่สูญหายออกมาจะต้องมียอดฝีมือของเผ่าโลหิตอมตะแฝงตัวเข้ามาในวังตระกูลชัยเพื่อสืบข่าวอย่างแน่นอน ข้าดูออกว่าพวกเจ้าสองคนน่าสงสัยจึงลงมือเพื่อไปยังเชิงและก็ได้รู้ว่าพวกเจ้าทั้งสองคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาพวกเจ้ายังไม่รีบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาอีกว่าพวกเจ้าเป็นใครกันแน่ จอมยุทธที่อยู่ในบริเวณนั้นพูดคุยกันอย่างเซ็งแซ่พวกเขาจ้องมองไปทางจางลั่วเฉินและฉู่ซือเยี่ยนและมีไอฆ่าฟันกระจายตัวออกมาเล็กน้อย เผ่ามนุษย์และเผ่าโลหิตอมตะแน่นอนว่าเป็นคนละฝ่ายกันไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง หากว่าจางลั่วเฉินและฉู่ซือเยี่ยนเป็นคนของเผ่าโลหิตอมตะจริงๆวันนี้พวกเขาทั้งสองคนจะต้องโดนลงทัณฑ์อย่างสาสมแน่นอน ประมุขเซียนแห่งตระกูลใช่จะประกาศที่อยู่ของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตที่หายสาบสูญไปแล้วเหรอ สายตาของจางลั่วเฉินมองไปทางฉู่ซือเยี่ยนเขาต้องการถามว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทว่าในสายตาของฉู่ซือเยี่ยนก็มองที่จางลั่วเฉินเช่นเดียวกัน แต่ในสายตานั้นกลับมีความโกรธเคืองเขาพลางกล่าวมาว่า จางลั่วเฉินไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการทำอะไรแบบเงียบๆเหรอและทำไมถึงแสดงพลังออกมาแต่กลับให้ข้าปิดบังฐานะของตนเองล่ะ ชูซือเยี่ยนนึกถึงตัวเองที่อาละวาดออกไปเมื่อกี้ใบหน้าก็พลันแดงขึ้นเขารู้สึกได้เพียงว่าชื่อเสียงที่สั่งสมมากว่าร้อยปีได้กลายเป็นชื่อเสียไปหมดแล้ว จนกระทั่งถึงตอนนี้เขาจึงนึกได้ว่าดูเหมือนว่าเขาตกลงไปในหลุมพรางของจางลั่วเฉินอีกครั้ง เด็กคนนี้จะต้องแก้แค้นเขาอยู่อย่างแน่นอนไม่แน่ว่าเมื่อกี้อาจจะยืนหัวเราะเยาะอยู่ด้านหลังเขาก็ได้ จางลั่วเฉินไม่กล้าหัวเราะออกมาเขากล่าวอย่างเคารพว่า ผู้อาวุโสชูเป็นถึงประมุขของพรรคหนึ่งมีชื่อเสียงในด้านคุณธรรมและกิตติศักดิ์ที่สูงส่งแต่ต้องการทำอะไรอย่างเงียบๆแต่ข้ากลับไม่เหมือนท่านข้าเป็นเพียงคนหนุ่มเลือดร้อนคนหนึ่งเมื่อเห็นว่ามีคนดูถูกไม่ให้ความเคารพท่านจึงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้และทำเรื่องหุนหันพลันแล่นออกไปเช่นนี้ จางลั่วเฉินไม่ให้ชูซือเยี่ยนติดอยู่กับเรื่องนี้เขาเอ่ยถามออกไปทันทีว่า คัมภีร์ลับเผ่าโลหิตมันคืออะไรกัน เมื่อแปดร้อยปีก่อนบรรพบุรุษคนหนึ่งของตระกูลชัยเป็นขุนนางเก่าแก่ของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงและได้มีส่วนร่วมในการสร้างคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตขึ้นมาแต่ว่าทำไมถึงเป็นตระกูลชัยที่ออกมาประกาศถึงที่อยู่ของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตที่สูญหายไม่ใช่ตระกูลสร้างกวนกันล่ะ ต้องรู้ว่าราชครูสร้างกวนเชี่ยเขาเป็นคนที่จัดการในการรวบรวมคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตและได้กลายเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด ตอนที่เซียนหนังสือสามารถความสามารถไปหาสร้างกวนเชี่ยก็ไม่ได้เจอกับสร้างกวนเชี่ยนางเลยไม่ได้ถามถึงที่อยู่ของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตตอนนั้นนางเพียงได้รับเพียงข้อความในกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้น แม้กระทั่งนางเกือบจะเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งก็เพราะเรื่องนี้ ชูซือเยี่ยนตอบกลับว่า นี่มันมีอะไรแปลกนักหรือในตอนที่ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงยังคงอยู่อาจารย์ที่เป็นบรรพบุรุษของตระกูลชัยได้เป็นขุนนางในหอเฟิงหวิน และได้เข้าร่วมในการรวบรวมคัมภีร์ลับเผ่าโลหิต มันไม่ใช่เรื่องปกติหรือที่เราลูกหลานของตระกูลชัยจะรู้ถึงคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตอ่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าชูซือเยี่ยนรู้เรื่องนี้มานานแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว ที่ข้ารู้มา คนที่เป็นคนจัดการรวบรวมคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตเป็นราชครูสร้างกวนเชี่ยทำไมคนที่ประกาศกลับไม่ใช่เขาล่ะ ราชาเซียนเชี่ยไม่ปรากฏกายให้เห็นมานานหลายปีแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ สายตาของชูซือเยี่ยนแปลกไปและเขาก็กล่าวมาอีกว่า ครั้งก่อนเซียนหนังสือสาวมากความสามารถก็ไปหาที่ตระกูลสร้างกวน แล้วไม่ใช่ว่านางจะประสบพบเจอกับอะไรบางอย่างก่อนหน้านั้นหรือข้ายังสงสัยอยู่ว่าหากเผ่าโลหิตอมตะสามารถแทรกซึมเข้าไปตระกูลสร้างกวนได้ก็เป็นไปได้มากว่าราชาเซียนชิเวียอาจจะตายไปนานแล้วก็ได้ จางลั่วเฉินและชูซือเยี่ยนใช้พลังจิตสื่อสารกันอยู่นานพวกเขาไม่ได้สนใจฉืออี้ถังเลย ไม่เคยมีใครมองข้ามข้ามาก่อนพวกเจ้าสองคนบังอาจมาก ฉืออี้ถังกล่าว จางลั่วเฉินปลายตามองไปยังฉืออี้ถังเขากล่าวว่า ไม่มีคนเคยมองข้ามเจ้า แต่ว่าพวกข้ากลับรู้สึกว่าเจ้านั้นโง่เขลาเหลือเกิน ฉืออี้ถังหลีตามองสองมือของเขากลายเป็นกรงเล็บปราณเซียนที่แข็งแกร่งสองลูกขยายใหญ่ขึ้นโดยมีศูนย์กลางเป็นฝ่ามือทั้งสองข้าง ก่อนจะกล่าวว่า พลังที่ข้าใช้เมื่อกี้ยังไม่ถึงหนึ่งส่วนของข้าเลยตอนนี้ข้าจะใช้พลังสิบส่วนดูซิว่าเจ้าจึงจะกล้ากล่าววาจาสามหาวออกมาอีกไหม จางลั่วเฉินยังคงมีท่าทีสงบเขากล่าวว่า เจ้าอย่าเพิ่งใจร้อนไปที่ข้าบอกว่าเจ้าโง่เขลานั้นข้าให้เกียรติเจ้าแล้ว เจ้าเติบโตมาพร้อมกับสมองหมูที่มีอะไรอยู่นั้นบ้างถึงได้มาสงสัยว่าพวกเราเป็นเผ่าโลหิตอมตะนะ เมื่อไม่กี่วันก่อนตระกูลใช่ได้กระจายข่าวนี้ออกไปแล้วว่าจะประกาศที่อยู่ของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตที่สูญหายออกมาหาว่าเจ้าเป็นเผ่าโลหิตอมตะจะไม่แทรกซึมเข้ามาในวังตระกูลใช่ในวันนี้เหรอ ตระกูลใช่เป็นตระกูลในสมัยอารยธรรมยุคกลางตระกูลที่ใหญ่เช่นนี้จะต้องมีสาวใช้บริวารชายหญิงและองครักษ์มากมายจนนับไม่ถ้วน หากว่าข้าเป็นเผ่าโลหิตอมตะ และจับตัวองครักษ์คนหนึ่งไปแล้วดูดเลือดเขาจนหมดตัวจากนั้นก็แปลงร่างเป็นเขาแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะง่ายกว่าหรือหากต้องการเข้าไปข้างในจริงๆนะ สิ่งที่จางลั่วเฉินกล่าวมาต่อหน้าฉืออี้ถังทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นดูโง่เขลาขึ้นมาทันที ฉืออี้ถังเป็นบุคคลที่สำคัญขนาดไหน เขาเป็นถึงหนึ่งในสี่คุณชายแห่งวังหลิงเซียวเทียนเป็นพี่ชายของฉือว่านซุยเคยมีใครมาว่าเขาโง่เขลาเขาเป็นสมองหมูตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชูซือเยี่ยนเป็นคนที่มีคติของสายหรูคนหนึ่งแม้จะรู้สึกว่าจางลั่วเฉินพูดเกินไปแต่ในใจของเขากลับรู้สึกสบายมาก ฉืออี้ถังโกรธจนหน้าแดงดวงตามีเส้นเลือดปรากฏให้เห็นไอข้าฟันบนร่างของเขาก็เข้มข้นขึ้นมา ใครๆก็มองออกว่าฉืออี้ถังใกล้จะระเบิดออกมาแล้วเขาสามารถลงมืออย่างรุนแรงออกมาได้ทุกเมื่อ เพื่อทำให้ชายชราและชายหนุ่มสองคนนั้นกลายเป็นจุน ทำไมต้องการฆ่าคนเหรอ สายตาของจางลั่วเฉินปลายตามองไปยังไช่หมิงเลี่ยงเขาก็เริ่มมีโมโหขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ดีที่ตระกูลไช่เป็นตระกูลสมัยอารยธรรมยุคกลางบรรพบุรุษได้ก่อกำเนิดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้ทำไมมันน่าอดสูเช่นนี้วันที่น่ายินดีเช่นนี้กลับมีคนต้องการฆ่าคนที่หน้าประตูบ้านของพวกเจ้าพวกเจ้าก็ไม่กล้าจะยุ่งเหรอ ใช่หมิงเลี่ยงโกรธมากแน่นอนว่าใช่หมิงเลี่ยงไม่กล้าจะล่วงเกินฉืออี้ถังเพราะฉืออี้ถังเป็นตัวแทนของวังหลิงเซียวเทียนและยังเป็นตัวแทนของราชวงศ์อีกชายหนุ่มอีกคนที่อยู่ในเกวียนอีกพักหนึ่งกล่าวว่า พวกเขาสองคนตั้งใจจะหาเรื่องแล้วล่ะหากต้องการจะขวางทางอยู่ที่ประตูใหญ่ของวังตระกูลใช่ก็ขวางไปเถอะงานเลี้ยงคืนนี้ของตระกูลใช่ก็ไม่ต้องจัดกันแล้ว ล่วงเกินทั้งฉืออี้ถังและตระกูลใช่ในเวลาเดียวกันพวกเขาสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ หากว่าจางลั่วเฉินไม่ได้แสดงพลังสมาธิขั้นเซียนออกไปแล้วแล้วก็ เกรงว่าผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงทั้งหลายก็คงจะคิดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อหลอกกินอาหารหรูๆเท่านั้น แต่ตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ต้องรู้ว่าการที่มีพลังสมาธิมาถึงขั้นนี้ได้เขาจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับสูงแม้จะเป็นตระกูลในสมัยอารยธรรมยุคกลางก็อาจจะดึงตัวเขาเข้าไปแล้วให้ค่าตอบแทนที่สูงมาก แล้วจะเป็นคนที่มาหลอกกินอาหารหรูๆไปได้อย่างไร ในขณะนั้นเองที่ด้านในของวังตระกูลใช่ก็มีเงาร่างใหญ่ร่างหนึ่งพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วและลอยลงมาที่หน้าประตูใหญ่เขามองไปที่ใช่หมิงเลี่ยงแล้วกล่าวว่า ใช่หมิงเลี่ยงมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมถึงกั้นแขกคนสำคัญเอาไว้ด้านนอกล่ะ คนนี้มีชื่อว่าใช่จิ้น เขาเป็นผู้มีอำนาจสูงคนหนึ่งของตระกูลใช่การฝึกฝนของเขาขึ้นไปถึงขั้นครึ่งเซียนระดับเก้าแล้วและเป็นผู้ดูแลเรื่องต่างๆทั้งหมดในตระกูลใช่ ใช่หมิงเลี่ยงได้พบกับใช่จิ้นก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ผู้ดูแลใหญ่มีชายสองคนที่จะมาหลอกกินอาหารในงานเลี้ยงพวกเขากำลังโต้เถียงอยู่กับคุณชายใหญ่ฉือ เมื่อใช่จิ้นเห็นฉืออี้ถังก็เผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนออกมาเขาประสานมือคำนับแล้วกล่าวว่า องค์ชายใหญ่ฉือให้เกียรติมาถึงตระกูลใช่ถือเป็นเกียรติอย่างมาก ฉืออี้ถังมองไปยังจางเฉินและฉูซือเยี่ยนและแสดงสีหน้าโกรธเคืองออกมาเขาสลายปราณเซียนกลับไปจากนั้นก็ยกมือประสานและคำนับใช่จิ้นและพลางกล่าวว่า ผู้ดูแลใหญ่มาก็ดีแล้วเรื่องบางสิ่งบางอย่างของตระกูลใช่ข้าจะลงมือเองก็ไม่ใช่เรื่องที่สมควรเช่นนั้นเรื่องนี้ท่านก็ดูแลต่อไปเถอะ แค่หัวขโมยสองคนเท่านั้นข้าไม่อาจจะให้อภัยพวกเขา ใบหน้าที่มีรอยยิ้มของไช่จิ้นหันมาแล้วจ้องมองไปที่ชูซือเยี่ยนแค่เพียงพริบตาเดียวใจของเขาก็เต้นแรงและตะลึงงันไป นั่นคือ ปรมาจารย์เซียนนักวาดภาพเหรอ ไช่จิ้นยังไม่ได้ขึ้นไปถึงขั้นเซียนแต่เขาก็เป็นผู้ดูแลทุกๆเรื่องในตระกูลฐานะของเขาจึงไม่ได้ต่ำไปกว่าเซียนคนหนึ่งเลยแน่นอนว่าเขาจะต้องเคยเจอกับประมุขพรรควาดภาพมาก่อน ดังนั้นเพียงเขาเห็นแวบแรกเท่านั้นก็สามารถดูออกว่าชูซือเยี่ยนเป็นใคร เซียนนักวาดภาพที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วล่าเป็นหนึ่งในสี่ของสี่ผู้ยิ่งใหญ่ของสายหรูแต่ตอนนี้กลับถูกขนานนามว่าเป็นขโมยที่จะมาหลอกกินอาหารหรูๆและถูกขวางเอาไว้ที่ด้านนอกของวังเซียนของตระกูลใช่อีก และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ